สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทาง ตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพมาด้วยจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะก็บ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องค่ะไปเบิ่งข้อมูลตำลาวอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ พี่น้อง มาเบิ่งแนวทางนี้พี่น้องคะเป็นแนวทางของแอด หนุ่มสุพรรณมาพอดียายไพกำลังสิ ลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะมาพอดีเลยนะคะ มาเบิ่งค่ะหนุ่มสุพรรณบอกว่ามื้อนี้เด่น2กับ3ชัดบ่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าถ้าบ่แม่นแบบนี้บ่แม่นของหนุ่มสุพรรณเด้อว่าซั่นพี่น้องค่ะเพิ่นว่าเนาะมี25 26 27 35 36 37 926สำหรับแนวทางหนุ่มสุพรรณนะคะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางของแอดนั่นนะคะ พี่น้องคะมาเบิ่งแนวทางของแอดนั่นนะจ๊ะแอดนั่นบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด่น1กับ2นะคะพี่น้อง1กับ2มีอยู่ที่เนาะค่ะ13 14 15 16 23 24 25และ26เนาะค่ะสำหรับแนวทางของหนุ่มสุพรรณเนาะพี่น้องเนาะเอามักอันใดกระจวดจาดฟาดบึมตามเพื่อนใดค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางหนุ่มสุพรรณเอ้ยแอดนั่นนะคะหนุ่มสุพรรณพนาต่อไปเลยจ้าพี่น้องคะอันนี้เป็นแนวทางของแอดหนูน้ำอันนี้ก็เกือบมากบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ จะบ่มีแนวทางของแอดรัชนกเนาะพอมือนี้แอดรัชนกเราบ่ลงเนาะพี่น้องเนาะเราได้61ขนมไทยหลายแล้วเลยบ่ลงเนาะพี่น้องค่ะมาเบิ่งค่ะหนูน้ำงวดที่แล้วมา9เนาะจ้ะงวดนี้8 9 5มาตัวใดตัวหนึ่งเด้อว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์เอกสิทธิ์ค่ะพี่น้องคะอาจารย์เอกสิทธิ์มื้อนี้มี58 50 53 52 08 00 03 02 18 10 13และ12นะคะสำหรับแนวทางของอาจารย์เอกสิทธิ์มักกระจวดจาดฟาดบึมได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของ แอดต้นสนนะคะแอดต้นสนบางมือกับเขาบางมือกับบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อขาเข้าก็เข้าเต็มเลยมื้อนี้เด่นหนึ่งค่ะพี่น้อง6 4 1 3 4 7 1 6เนาะค่ะเน้น13 16 17และ14สำหรับแนวทางแอดต้นสนเนาะพี่น้องเนาะมักกระจวดจาดได้อ่านบ่เต็มแคปหน้าจอถ้าแนวทางหลายแน่ยายไพก็จะบ่อ่านให้เด้อพี่น้องเด้อต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางศูนย์นี้เนาะแอดจอยจ้าว่าสั้นพี่น้องค่ะ มาเบิ่งแอดจอยจ้าบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด่น7กับ8ว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าอะไรดีว่าซั่นมี73กับ83รุ่นว่าซั่นสองหางน้อยๆว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นว่าสองหางมักกะจวดจาดนำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของแอดจอยจ้านะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ แอดแพนด้าน้อยนะคะแพนด้าน้อยบอกว่ามื้อนี้ขนมลาวเด่น6มี67 68 69 60และ61มัก6หยังกะจวดจาดเอาโลดเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะสำหรับแนวทางของแอดแพนด้าน้อยร้อยสูตรนะคะพี่น้องคะ มีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องคะเลขเนาะ แต่ว่าคันลงใน YouTube แล้วก็คือสิบ่แม่นแม่นหลังออกดอกเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์พอเพียงว่าซั่นพี่น้องคะมาเบิ่งอาจารย์พอเพียงบอกว่าขนมลาวมื้อนี้ฟาดหนักๆเลยว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเพิ่นมี25 26 29 15 18 58กัน54กับ94ฟาดหนักๆ24 524 518 25 24ว่าซั่นสำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะมักกะจวดจาดได้ค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางของ แอดอันอาจารย์พอเพียงนะคะพี่น้องค่ะแอดพอเพียงเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นพี่น้องมาเบิ่งแนวทางของไผหนูผีนะคะหนูผีพเนจรเนาะพี่น้องเนาะหนูผีพเนจรบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด่นเด้อว่าซั่น ให้เด่น4 2 2 4 6 2 4 8นะคะพี่น้องคะแล้ว2โตเพิ่นบอกว่า46 42และ48นะคะสำหรับแนวทางของหนูผีพเนจรเนาะพี่น้องเนาะเอามากระจวดจาดฟาดบึมตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ได้บานพี่น้องคะเป็นแนวทางของแอดแพนด้าน้อยคือกันนะคะเพิ่นมี08 18 09 19กัน06 07 16และ17นะคะสำหรับแนวทางของแอดแพนด้าน้อยร้อยสูตรค่ะพี่น้องคะมากระจวดจาดฟาดบึมตามเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางผู้เฒ่าเมืองอุบลเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เฒ่าเมืองอุบลบอกว่ามื้อนี้เด่น59ว่าซั่นพี่น้องคะแคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องเด้อ2ตัวมันมี08 45 84และ94นะคะพี่น้อง เดี๋ยวยายไพ่จะบอกเลขยายไพ่เด้อพี่น้องบอกเลขจากเลขตัวนั้นนะเป็นเลขมักยายไพ่เนาะจะบอกเด้อพี่น้องเด้อใครถ่ายคลิปพี่น้องถ้าฟังจบเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดฟังจบกะได้ยินเลขยายไพ่เท่านั้นล่ะค่ะหรือว่าบ่ฟังจบกะสิมีว่าคล้ายๆว่าเลขเข้ากันกับเลขมักยายไพ่เนาะจะบอกเลยนะคะพี่น้องค่ะเนาะมาเบิ่งค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ แอดปูเนาะพี่น้องแต่ว่าสิมีตัวคือบ่บุล่ะเนาะพี่น้องแอดปูบอกว่ามื้อนี้เด่น8ปลดหนี้895 85 95 89และ88สำหรับแนวทางของแอดปูเนาะพี่น้องเนาะไผมักแนวทางเพิ่นก็แคปหน้าจอเลยนะคะ เมื่อคืนยายไพฝันเห็นเรือใหญ่พี่น้องค่ะ เรือลำบักใหญ่บ่รู้เลขอีหยังเนาะฝันเห็นเรือ เรือลำบักใหญ่หนึ่งเนาะ เรือมงคลเรือของดีต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะเพิ่นบอกว่าบารมีแสนคำลือว่าซั่นพี่น้องค่ะเพิ่นมี31 32 33 41 42 43 51 52 53 731 732 733และ743นะคะพี่น้องมักกะจวดจาดฟาดบึมตามเพิ่นได้ต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดไพเนาะค่ะ3ตัวยายไพบ่ได้อ่านให้เด้อพี่น้องเด้อไผมักแนวทางแอดไพก็แคปหน้าจอเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะจวดจาดได้ค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคนไทยหัวใจสิงแคปหน้าจอเลยคือกันเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอได้เลยนะคะเพิ่นมีเด่นบนเด่นล่างนะคะ ขอความขอมาลายเนาะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องสำหรับแนวทางของ เพิ่นเด่นเก้ากับ2เด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อของยายไพเด่น2กับ0เด้อพี่เด่น0กับ2เด้อแต่ว่ายายไพเน้น0เด้อพี่น้อง เน้น0ว่าค่ะวันนี้เนาะไผมัก0ก็หาแนวอื่นจวดจาดใส่ได้คือเก่าเนาะค่ะเนาะ ใครบ่ผู้ใดบ่ได้เบิ่งรอแนวทางยายไพเนาะพี่น้องเนาะก็อยู่คลิปแรกเด้อคลิปลาวมื้อแรกคลิปแรกมื้อนี้เนาะพี่น้องขาเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ขนมลาวมาวัน วางวันพุธเมื่อกี้มา91นะคะงวดนี้92 93 94และ95นะคะพี่น้องมักตัวใดกระจวดจ้าตาต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะอาจารย์กรกาฬสินธุ์บอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด่น1นะคะอาจารย์กรกาฬสินธุ์ก็เข้าดีดีเด้พี่น้อง เพิ่นบอกว่า1อีหยังดีมี10 12 13 14 16เอ้ย17นะคะ16 10 610เอ๊ะอาจารย์กรกาฬสินธุ์เพิ่นลืม16เด้นี่พี่น้องยายไพต้องว่าเป็น16แน่นอนเลยเนาะเพราะว่าเพิ่นมี1610เนาะ แม่นบ่คะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดบุรินนะคะแอดบุรินเราบอกว่า เล่าทุนหน่อย743 643 636และ74นะคะอันนี้คือแนวทางของแอดบุรินเด้อพี่น้องเด้อนะคะมากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ยายไพเว้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางชุดเต็มเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะชุดเต็มแคปหน้าจอได้เลย462 063เนาะค่ะมี63 62และ74นะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดจอยจ้าว่าสันมาเบิ่งค่ะแอดสาวหน่อยนะคะสาวน้อยบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด่นหากับเก่าเนาะ97แขนๆไปเลยว่าสัน58 98 697นะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะสูตรนี้เป็นแนวทางของ อาจารย์ต้นน้ำแอดต้นน้ำเนาะค่ะ69 60 61ว่าซั่นมัก6หยังก็จวดจาดเอาโลดว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะเอาว่ากันไปตามสูตรเด้อค่ะพี่น้องค่ะมักอาจารย์ท่านใดก็ค่อยว่ากันเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ชุดเต็มเพิ่นได้บานพี่น้องชุดเต็มเพิ่นเข้าดีคือกันเด้พี่น้องสำหรับแนวทางของแอดต้นน้ำเนาะยายไพก็ว่า เข้าดีคือกันนะคะพี่น้องมาเบิ่งค่ะ เพิ่นบอกว่าเด่น7ข้างล่างฟัน76ข้างบน178และ78ตัวรอง72 74และ70มัก7หยังกระจวดเอาโลดว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะสำหรับแนวทางของอาจารย์ต้นน้ำเนาะค่ะ พิจารณาได้ค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นพี่น้องคะอันนี้เป็นแนวทางแอดการ์ตูนหรือว่าแอดวรพรจับคู่ลาวว่าซั่นหลัก10ก็890หลักหน่วย345นะคะชัดบ่น้อค่ะพี่น้องคะชัดบ่น้อเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะสูตรนี้เลขเด่นเพิ่นว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นบอกว่างวดนี้เน้น29กับ39 339 329 349และ429เนาะค่ะพี่น้องเอาจวดจาดได้ค่ะพี่น้องขนมเล่ายายไผ่จักใดตัวใดเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของยายป้อมยายไผ่มักเลยพี่น้องขาของยายป้อมเพิ่นบอกว่า36 3 35 36 39 56 59และ69เนาะค่ะมักกระจวดจาดฟาดบึ้มได้เนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางตามเพิ่นได้เลยนะคะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเม็ดประชาไอประชาบอกว่าเม็ดเดียวแขนแขน86ว่าซั่นเนาะอ่ะมาเบิ่งแล้วยายไพจะบอกบาดนี้เข้ากันกับแนวทางยายไพเด้อ เลขมักยายไพ82 86 62เด้อพี่น้องเด้อชนกันกับเพิ่นนะคะพี่น้องค่ะอันนี้คือเลขมักนะคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของ แนวทางของแอดอีหยังกว่าพี่น้องแนวทางของแอด ไพ่ตาเทพนะคะพี่น้องเนาะต่อเพิ่นบอกว่า6716เนาะพี่น้องเนาะ6716มักกระจวดค่ะพี่น้อง6716เนาะ จวดจาดได้ค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะแอดสุวิทย์วสันพี่น้องคะเพิ่นบอกว่า28 31 38และ48นะคะต่อไปเลยจ้ะมะยมแดงเนาะพี่น้องเนาะมะยมแดงบอกว่าขนมลาวเด่นอยู่ที่78 38 8 28นะคะ28 38เด่น2กับ8ฟาด8ว่าสั่นต่อไปเลยจ้ะแอดบักฮัมหน่อยบอกว่ามื้อนี้เด่น4ฟาดไป41ชุดวินอยู่ที่0145 40 41 44 45จับไปพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเอา4ไปหลัก10เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าแอดชำนาญว่าสั่นพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่า สองตัวมี18 14 10 84 80 40 184 180 140และ840เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอด เพิ่นชื่อว่าอีหยังก่อพี่น้อง แนวทางของแอดอัน หนุ่มเหนือนะคะ เด่น 2 กับ 3 เน้น 27 กับ 31 นะคะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเก่าเงินเก่าทองเนาะ เก่าเงินเก่าทองบอกว่าเด่น 1 กับ 4 ฟัน 1 นะคะ เน้น 1771 รอง 1881 ชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอเลยนะคะ พี่น้องคะ สำหรับแนวทางของเพิ่น ผู้ใดมักกะจวดจาดฟาดบึ้มได้เลย ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้พอได้ลุ้นว่าซั่น เพิ่นว่า 05 06 กัน 15 16 งวดที่แล้ว 51 52 งวดนี้ 05 06 เนาะ ยายไพมีเด้ มีบ่พี่น้อง เดี๋ยวยายไพเบิ่งก่อน ยายไพมี 02 09 และ 04 นะคะ 09 กับ 06 นำก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะคะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางไทยตอนนี้พี่น้อง อันนี้เป็นแนวทางของแอดเปาบุญจินนะคะ เปาบุญจินบอกว่าขนมมื้อนี้เด่นอยู่ที่ 21 23 31 34 231 314 เปาบุญจินขนมลาวเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดนาย ปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดนายเด้อพี่น้องเด้อ แอดนายเราบอกว่ารัฐบาลมื้อนี้เด่นฟาด 98 กับ 91 ว่าซั่น 891 991 791 และ 091 นะคะ 90 97 และ 99 สำหรับแนวทางแอดนาย มักกะจวดจาดฟาดเอาโลดเด้อว่าซั่น ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ๊ะ ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า